สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆนะครับ เรื่องวัคซีนมะเร็งเฉพาะบุคคล ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนจะใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเนี่ย มันคือการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์กับวิศวกรรมเลย
ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่น่าตื่นเต้นมาก คือเราพยายามจะสร้างการรักษาที่เอ่อออกแบบมาเพื่อคนคนนั้นโดยเฉพาะเลย
หัวใจสำคัญที่พูดถึงกันเยอะคือการหาลายเซ็นของมะเร็งที่เรียกว่า neoantigen ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ Neoantigen เนี่ยก็คือโปรตีนกลายพันธุ์นะคะ มันจะพบเฉพาะในเซลล์มะเร็ง ไม่เจอในเซลล์ปกติของเราเลย
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้มันเป็นเป้าหมายที่ดีมากๆ ให้ภูมิคุ้มกันเราไปจัดการ
เข้าใจแล้วครับ คือมันจำเพาะมากๆเลย ต่างจากการรักษาแบบเดิมๆที่อาจจะเอ่อไปโดนเซลล์ดีๆบ้าง
ใช่ค่ะ ลดผลกระทบต่อเซลล์ปกติได้เยอะเลย
แล้วเอ่อกระบวนการหาเนี่ยมันเป็นยังไงครับ การหาลายเซ็นที่ว่าเนี่ย
ก็เริ่มจากต้องเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อก่อนค่ะ ทั้งจากก้อนมะเร็งแล้วก็เนื้อเยื่อปกติของผู้ป่วยคนเดียวกัน
เอามาเทียบกัน
ใช่ค่ะ เอามาเทียบกันโดยใช้เทคโนโลยีถอดรหัสพันธุกรรมแบบเอ่อความเร็วสูงที่เรียกว่า เอ็น จี เอส นะคะ
เอ็น จี เอส นะครับ
ค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบหากลายพันธุ์ที่เจอเฉพาะในมะเร็งเท่านั้น พอได้ข้อมูลมาก็ต้องใช้เอ่อ bioinformatics หรือชีวสารสนเทศมาช่วยวิเคราะห์ต่อ
อืม ข้อมูลที่เราดูกันมาก็ชี้ว่า แค่หาเจอเนี่ยยังไม่พอใช่ไหมครับ ต้องทำนายได้ด้วยว่าตัวไหนมันจะกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้จริง ตรงนี้ดูจะเอ่อซับซ้อนน่าดูเลย
ซับซ้อนค่ะ คือ bioinformatics เนี่ยเหมือนเราให้คอมพิวเตอร์ช่วยอ่านรหัสพันธุกรรมมหาศาลเลยค่ะ เพื่อหาจุดที่มันเอ่อเพี้ยนไปหรือกลายพันธุ์เฉพาะในเซลล์มะเร็ง
ครับ
แล้วก็วิเคราะห์ต่ออีกว่าการกลายพันธุ์นั้นๆเนี่ยมันจะสร้างโปรตีนที่หน้าตาแปลกปลอมหรือ neoantigen ที่ภูมิคุ้มกันแบบว่ามองเห็นและจำได้ไหม
อ๋อ ต้องให้ภูมิคุ้มกันรู้จักด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องดูด้วยนะคะว่าโปรตีนนั้นมันเข้ากับระบบของเซลล์ผู้ป่วยได้หรือเปล่า ที่เรียกว่า เอ็ม เอช ซี หรือ เอช แอล เอ นะคะ คือต้องตรวจ เอช แอล เอ typing ของผู้ป่วยก่อนด้วย
โห หลายขั้นตอนเลยนะครับ
ค่ะ แล้วสุดท้ายก็คัดตัวที่เอ่อคิดว่าดีที่สุดเหมาะสมที่สุด อาจจะประมาณสัก สิบยี่สิบ ตัวมาทำวัคซีนค่ะ
พอได้เป้าหมายมาแล้ว คราวนี้ก็ต้องสร้างวัคซีน มีเทคโนโลยีแบบไหนบ้างครับที่ใช้กันอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ที่เด่นๆเลยนะคะ ก็คือวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ค่ะ
อ๋อ คล้ายๆกับวัคซีนโควิดที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่เลยค่ะ หลักการคล้ายกัน คือเราสังเคราะห์ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่มีคำสั่งให้เซลล์สร้าง neoantigen เป้าหมายที่เราเลือกไว้
ครับ
แล้วก็ต้องห่อหุ้ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นี้ด้วยอนุภาคไขมันนาโน หรือ แอล เอ็น พี เป็นเหมือนเกราะปกป้อง แล้วก็ช่วยนำส่งเข้าเซลล์ค่ะ พอเข้าเซลล์ได้ เซลล์ผู้ป่วยก็จะผลิต neoantigen นั้นขึ้นมาเองเลย
ข้อดีของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ คือมันเร็วปรับเปลี่ยนง่ายใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ผลิตได้เร็วแล้วก็ปรับสูตรได้ค่อนข้างง่าย
แล้วอีกแบบที่เห็นพูดถึงกันคือวัคซีนเปปไทด์อันนี้ต่างกันยังไงครับ
วัคซีนเปปไทด์ peptide vaccines อันนี้จะตรงไปตรงมาหน่อยค่ะ คือเราสังเคราะห์ชิ้นส่วนโปรตีน หรือเปปไทด์สั้นๆ ขึ้นมาเลยในห้องแลบ
อ๋อ สร้างตัวโปรตีนมาเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ฉีดเปปไทด์สังเคราะห์นี่แหละ ให้ผู้ป่วยเลย วิธีนี้ก็สังเคราะห์ง่ายได้ของที่บริสุทธิ์ แต่ว่าส่วนใหญ่เอ่อมักจะต้องใช้ร่วมกับสารกระตุ้นภูมิคุ้มกัน หรือ adjuvants ช่วยเสริมฤทธิ์
แล้วประสิทธิภาพล่ะครับ เทียบกับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ
บางทีอาจจะกระตุ้นภูมิได้ไม่แรงเท่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ค่ะ แต่ก็เป็นอีกทางเลือกที่สำคัญ นอกจากนี้จริงๆ ก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆ อีกนะคะ เช่นใช้ไวรัสเป็นพาหะ หรือใช้เซลล์เดนไดรติกของผู้ป่วยเอง แต่ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ กับเปปไทด์เนี่ยจะเด่นหน่อยในตอนนี้
ฟังดูเทคโนโลยีตัววัคซีนเองก็ไปไกลมากนะครับ แต่เหมือนว่าเอ่อความท้าทายใหญ่จริง ๆ มันอยู่ที่กระบวนการผลิต ที่มันต้องเป็นเฉพาะบุคคลมาก
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นคอขวดสำคัญเลย เพราะมันเป็นการผลิตแบบ batch size of one คือ หนึ่ง ชุดสำหรับผู้ป่วยคนเดียวเท่านั้น
ๆ โหหนึ่งต่อหนึ่งเลย
ค่ะ แล้วทุกอย่างต้องเร็วมาก ๆ ด้วยนะคะ มีการพูดถึงเป้าหมายเวลาที่เรียกว่า needle to needle time
คือเวลาตั้งแต่เจาะเลือดเก็บตัวอย่างจนถึงฉีดเข็มแรก
หกถึงแปด สัปดาห์ ซึ่งโอ้โหมันท้าทายมาก เรื่องการผลิตในโรงงานที่ต้องผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี สูงสูงๆ แล้วยังต้องยืดหยุ่นมาก ๆ อีกด้วย
การทดลองทางคลินิกก็คงเอ่อต้องปรับเปลี่ยนตามไปด้วยสินะครับ
แน่นอนค่ะ การออกแบบการทดลองก็ซับซ้อนขึ้น อาจจะต้องใช้ดีไซน์ที่มันแบบว่าปรับเปลี่ยนได้หรือ adaptive design หรือบางทีก็เป็น N of one คือผู้ป่วยคนเดียว ก็เหมือนเป็นกลุ่มทดลองของตัวเองไปเลย
ครับครับ
แล้วก็ต้องใช้ตัวชี้วัดทางชีวภาพหรือ biomarkers มาช่วยประเมินผลเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็แน่นอนเรื่องใหญ่สุดๆ ก็คือต้นทุนที่ยังสูงมากกับเอ่อการขยายการผลิตให้รองรับคนเยอะๆได้ในอนาคต อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลย
สรุปแล้วการพัฒนาวัคซีนมะเร็งเฉพาะบุคคลนี่มันเป็นเอ่อการเดินทางที่น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ ผสมผสานทั้งความรู้ชีววิทยา เทคโนโลยี พันธุกรรม การวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล แล้วก็เรื่องวิศวกรรมการผลิตด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือภาพชัดๆ ของการแพทย์แม่นยำหรือ precision medicine ที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นจริง คือการรักษาที่เหมาะที่สุด ดีที่สุดสำหรับคนคนนั้น
ครับ แต่ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ คือในขณะที่เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้ามากๆ เนี่ย แต่ความซับซ้อนต้นทุน มันก็ยังเป็นอุปสรรคสำคัญอยู่ คำถามคือสังคมเราจะมีวิธีจัดการยังไง หรือมีกลไกแบบไหนที่จะช่วยให้การรักษาที่มันมีความหวังมากๆ แบบนี้ เข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม เป็นธรรมมากขึ้นในอนาคตได้ยังไง อันนี้น่าคิดต่อมากๆค่ะ